ครับสวัสดีครับ ผมใหม่ที่ปรึกษาด้านการตลาดออนไลน์ครับหรือ online marketing นะครับปัจจุบันนี้รับดูแลการตลาดออนไลน์แฟนเพจกลุ่ม Facebook ส่วนตัว YouTube TikTok Line Way Line Business Google Ads แล้วก็รับทำการตลาดรวมถึงโค้ชสอนการตลาดนะครับทั้งหมดเลยในทุกๆ แพลตฟอร์มจริงๆในเรื่องของออนไลน์แก้ปัญหาออนไลน์ Facebook มีปัญหาแก้บล็อกแก้แบนบัญชี IG TikTok หรือว่า Google วันนี้เราพูดถึงหัวข้อ 80 การบล็อกของ Facebook นะครับรวบรวมการบล็อกทุกๆ แพลตฟอร์มทุกๆ รูปแบบของ Facebook และ IG มานะครับก็วันนี้มาถึงหัวข้อการแก้บล็อกแฟนเพจติดปัญหานะครับหรือแก้บล็อกแฟนเพจนั่นเองนะครับสำหรับหัวข้อแรกวันนี้ก็คือเพจมีปัญหาเรื่องการยิงโฆษณาไม่ได้เจอกันบ่อยไหมครับคนที่ทำการตลาดผ่านแฟนเพจจะต้องเจอคือยิงโฆษณาไม่ได้เพราะอะไรการยิงโฆษณาจะต้องมีบัญชีโฆษณาบัญชีโฆษณามีปัญหาทำภาพทำกราฟิกทำข้อความทำคอนเทนต์ไปแล้วติดบั๊กติดแบนยิงโฆษณาไม่ได้ยิงไปยิงมารู้สึกว่าผิดบ่อยๆปรากฏว่า Facebook หรือแฟนเพจเลยหยุดหรือปิดยิงโฆษณาเพราะสถานะบัญชีโฆษณาของคุณถูกตรวจสอบบ่อยเกินระยะเวลา90 วัน 90 วันในที่นี้ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับคุณทำผิดซ้ำๆยิงโฆษณาพยายามยิงโฆษณาในรูปแบบเดิมเรื่อยๆเรื่อยๆและ Facebook มองว่าบัญชีโฆษณาที่คุณยิงไปมันผิดเขาเลยบล็อกหรือปิดโฆษณาของคุณไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นในการแก้ไขรูปแบบนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการยืนยันตัวตนหรือแจ้งปัญหาไปยัง Facebook โดยตรงหรือติดต่อกับพนักงาน Facebook โดยตรงก็ได้วิธีนี้จะให้ผลดีมากนะครับประมาณนี้แต่ถ้าทำไม่ได้หรือว่ามีสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์เข้ามาในวิดีโอของเราเราตอบทุกๆคอมเมนต์จริงๆหรือทักเข้ามาสอบถามเราได้เลยครับประมาณนี้นะครับต่อมาบัญชีโฆษณาถูกปิดการที่บัญชีโฆษณาถูกปิดถ้าไม่เกินระยะเวลา30 วันแบบนี้มีโอกาสตรวจสอบแก้ไขหรือกลับมาใช้งานได้เป็นปกติได้อยู่เพราะสถานะบัญชีโฆษณาเขายังยื่นคำร้องภายในระยะเวลา30 วันแต่ถ้าเกิน30 วันไปแล้วก็ต้องแจ้งครับว่าเคสในกรณีแบบนี้เท่าที่ผมทำมาเดี๋ยวแก้เองนะครับ 50-60% ที่จะได้จริงๆหรืออาจจะมีโอกาสน้อยกว่านั้นที่จะผ่านนะครับอาจจะยิงโฆษณาได้แต่มีบางฟังก์ชันหรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำไม่ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ควรตรวจสอบแก้ไขก่อน30 วันครับหัวข้อถัดไปก็คือไม่สามารถไลฟ์สดได้อันนี้จะมีปัญหากับคนที่ไลฟ์สดหรือทำการโฆษณาในรูปแบบของการไลฟ์สดโดยไม่ยิงโฆษณาเป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้าคุณไลฟ์สดไม่ได้อาจเกิดจากการที่คุณมีปัญหาไลฟ์สดเพราะว่าคุณอาจจะไลฟ์สดผิดประเภทมีคำพูดบางคำหรือการใช้เพลงหรือคำพูดในลักษณะเชิญชวนหรืออาจจะขายสินค้าติดลิขสิทธิ์ติดแบรนด์กระเป๋าเสื้อผ้ากางเกงรองเท้าซึ่งคุณไม่ได้อนุญาตให้ขายคุณอาจถูกบล็อกหรือแบนการไลฟ์สดก็ได้ซึ่งวิธีการแก้ไขที่ง่ายที่สุดนั่นคือไม่ทำหรือเลี่ยงเพราะจำไว้เสมอนะครับ Facebook เขาอาจมีกฎของเขาระเบียบของเขาแต่ถ้าคุณเข้าใจคุณก็สามารถทำการตลาดออนไลน์ได้อยู่เช่นกันครับเพราะฉะนั้นในรูปแบบนี้คือก็แก้ไขได้แล้วก็อาจจะเป็นบล็อกแบบกำหนดระยะเวลาหรือไม่กำหนดระยะเวลาก็ได้นะครับส่วนใหญ่จะมีปัญหาที่บัญชีแฟนเพจและบัญชี Facebook ที่ใช้งานทั้งหมดนะหมายถึงแอดมินทุกคนด้วยนะครับประมาณนี้ต่อไป ไม่สามารถสร้างรายได้จากแฟนเพจได้ บางคนสตรีมมิ่งบางคนทำเพจข่าวทำเพจเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่นะครับ ปรากฏว่าช่วงแรกๆมีรายได้ หรือผ่านคุณสมบัติแล้วนี่วิดีโอก็ครบทำไมยังไม่สามารถรับรายได้จากแฟนเพจได้ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ผ่านคุณสมบัติ หรือถูกบล็อกถูกแบนอยู่ เข้าไปดูระบบหลังบ้านหรือว่า Meta ถ้าไม่ตรวจสอบแก้ไขก่อน คุณก็คงจะไม่ได้ต่อไปครับ อย่ารอควรตรวจสอบแก้ไขระบบหลังบ้านไปดูที่ Meta Studio นะครับประมาณนี้นะครับง่ายๆเลย ต่อไปหัวข้อถัดไปคือไม่สามารถเปลี่ยนชื่อแฟนเพจได้ อันนี้ง่ายๆเลยครับก็แนะนำครับก็ถ้าทำในคอมไม่ได้ก็ทำในมือถือแค่นั้นเองถ้ายังทำไม่ได้อีก อันนี้ก็ต้องดูสถานะแฟนเพจของคุณว่ายืนยันตัวตนไปหรือยัง และ Facebook เขาอนุมัติการเปลี่ยนแปลงชื่อหรือเปล่า ต้องไปตรวจสอบสถานะ อันนี้แก้ง่ายมากครับ ประมาณนี้สำหรับหัวข้อวันนี้นะครับ ถ้าใครที่ชอบ ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราในทุกๆ แพลตฟอร์มในทุกๆ ช่องทางของเราด้วยนะครับ ผมใหม่ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ สวัสดีครับ